อ่า พี่น้องมนปีกเครื่องบินก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่แหละงานยาก กว่าจะได้มันเด้ หลายวันอยู่ อันนี้เพียงขัดหยาบนะขัดตัวนี้ เออแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ลูบ ลูบลูบลูบไล่คำคำมันไปให้มันเสมอกันนะตอนนี้มันเป็นแบบ ตะปุ่มตะป่ำเราก็ต้องสัมผัสด้วยมือเราด้วยนะ นี่คือพอเราทำอย่างนี้เราก็ชั่ง เอา step นี้ก่อนเอาไปชั่งชั่งให้ได้น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยให้มันเท่ากัน แต่ก่อนที่ที่เราจะทำเรารู้แล้วว่าตัวนี้เบาเราจะควักมัน ไม่ค่อยมากก็ค่อยไล่ดิ ไล่น้ำหนักมาบางมา มาหาหนาอ่ามันก็จะได้เชฟ ตัวนี้สองใบไม่บิดตัวนี้แอนนิดนึง แอนแต่ไม่ถึงกับเสียนะแอน แอนนิดนึง อาจจะเป็นมิลสองมิลเนี่ยสำหรับไม้พื้นถิ่นก็เป็นประมาณนี้ สมารถได้คีบเห็นไหม สวยเลย ได้เชฟมันนี่แหละเสร็จ ของช่างไม่เหมือน อาจารย์ท่านอื่นก็คือว่าเราเอาไม้พื้นถิ่นมาทำมันมีน้ำหนักมากก็เลยได้ควัก ตัวนี้สุทธิใบละร้อยยี่สิบตัวนี้สุทธิทั้งหมดนี้ หนึ่งจุดหกกิโล พอเราขัดขัดอันนี้ออกปุ๊บนี่ อีกมันจะหายไปอีกครึ่งขีดเนี่ย แล้วก็มาถ่วงไปก็จะได้เจาะอันนี้ เจาะไม่เจาะก็เสริมน็อต นี่ก็เสร็จแล้วก็รอแค่ถ่วงแต่ step นี้ก็คือ ชั่งน้ำหนักดูก่อน นะ ไม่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  ไม่ต้องยังไม่ละเอียดนะยังไม่สุด พอถ่วงปุ๊บก็ ขัดแล้วก็เสร็จเลย บางบางบางคนก็เอาแบบนี้เลยก็ได้นี่ ใช้ตัวนี้ก็จบเลย ใช้ตัวนี้จบเลย นะ ไล่น้ำหนักดีๆเด้อ บางอยู่เด้อ ทำยากอยู่สำหรับไม้พื้นถิ่นนะพวกนี้ งานที่ช่างกลัวที่สุดก็อันนี้แหละเราใบ แต่ว่าพอมาใส่ตัวนี้เข้าไปก็เออไม่เป็นไรนี่ ไม่เป็นไร สบายแต่ว่ามันจะเหนื่อย เหนื่อยกับเจ็บ ยก พวกขามันเจ็บมือแขนเจ็บมือ นี่ก็วันที่สี่เนี่ยเนี่ย สี่แล้วก็พรุ่งนี้ก็ถ่วง ถ่วงอีกรอบหนึ่ง นี่ละเสร็จแล้ว เอาดีๆนะค่อยๆเกลา ค่อยๆเกลามันออก ตัวนี้ไม่บิดละ จบเกมไม่บิด ทุกตัวไม่บิดไอเราจะเป็นมันมันจะมีลายแบบนี้ ลายของไม้อะนะ ที่ที่มันจะทำให้ฉีกอีก จะมีตรงแตกนะ แล้วก็เอาเอเลซินอีพ็อกซี่ ใส่ใยแก้ว เนี่ยมันจะมีลายของมัน ตัวไหนที่ที่เราจะจะซ่อมมันมันมันเขาเรียกว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะนี่ฮะ เอากาวตาช้างใส่ก่อนนี่กันไว้ดีกว่าแก้แล้วก็เอาเรซินอีพ็อกซี่ ทำมันมันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่ เออนี่ช่างจะทำแบบนี้ เออนี่แล้วเราก็ค่อยขัดนะอย่างนี้มาเสริมมันอีก ตรงไหนมันมีความเสี่ยงนะความเสี่ยง ลายไม้ ด้วยความว่าเราเคยทำเราก็จะจะรู้ว่า ตรงไหนมีความเสี่ยง เราก็จะแปะ แปะแบบนี้ นี่แหละวิธีแก้ไข กาวตาช้างก่อนแล้วก็เอาเรซินอีพ็อกซี่กับใยแก้วมาปะมันแล้วก็ขัดออกบางๆใส่แต่เรซินไม่ได้เด้ มันไม่มีใย มันแข็งแรงกับใยแก้วเนี่ยใยแก้วมันแข็งแรง เนี่ยดึงไม่ค่อยขาดใช่ไหมเนี่ยดึงไม่ขาดเด้ ใยแก้วนี่เห็นเส้นเล็กๆนี่สุดยอดนะนี่แต่ว่ามันต้องผสมกันกับไอ เรซินอีพ็อกซี่ มันถึงจะได้สูตรเขานะครับ เสร็จแล้วขอบคุณครับผมนี่แหละเสร็จแล้ว จริงๆก็ถ้าคนไม่เคยทำจริงๆไม่รู้ไม่รู้หลักจริงๆนี่มัน ห่วยเป็นสิบวันแล้ว ถึงจะได้มันนะ นะ สิบวันขึ้น ช่างทำใหม่ๆก็สิบวันขึ้นแต่ก่อน ตอนนี้ก็จะลดเหลือประมาณ หกวันนี่ไม่เสร็จดีเท่าไหร่ มันต้องเก็บอีกนะ นะครับ ขอบคุณครับผม